สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอ่อมหอยใส่ผักปังนะคะ นี่จะเป็นหอยที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ 1 ถุง 20 บาท หอยจุ๊บเรานี่เอง ส่วนผักปังก็จะมีค่ะ เก็บหลังบ้านจ้า ผักปังเกิดธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ปลูก เมนูส่วนประกอบก็จะมี <coughs> ตำพริกแห้ง หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลาร้า ผงชูรสค่ะ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็มาตั้งไฟได้เลย อันนี้คือเล็กตำคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้ว พร้อมตั้งไฟให้มันเดือดก่อน เดี๋ยวให้มันเดือดแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ค่อยมาชิมรสกัน ปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้า ให้มันเดือดก่อนเด้อ ให้หอยสุก แล้วค่อยจะไปชิมรสกันว่ามันรสชาติถูกปากถูกใจหรือยัง ถ้ามันเค็มหรือมันจางเราค่อยเพิ่มปรุงเอาอีก เครื่องปรุงอีกทีนะคะ เมนูนี้ก็ทำง่ายมากนะคะ ต่อไปก็มาดูข้าวที่เราหุงไว้นะคะ เริ่มสุกแล้วนะ หลังจากที่เลิกโรงเรียนมาก็รีบเข้าครัวมาทันทีเลยจ้ะ เพื่อจะมาทำกับข้าวให้ทุกคนในครอบครัวได้ทานกันนะจ๊ะ ผ่านไปสักพักแล้วกลับมาดูอีกครั้งนะคะ นั่น หม้อเริ่มเดือดแล้ว หอยเริ่มสุก เรามาชิมรสกันก่อนค่ะว่าเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวเล็กจะเติมน้ำนิดนึงนะคะ เพราะน้ำน้อยไป เดี๋ยวชิมรสอีกครั้งหนึ่งให้มันเดือดก่อน ถึงจะใส่ผักปังลงไปนะคะ เมื่อนัวถูกใจแล้ว เราก็จะเพิ่มผักลงไป ผักปังหลังบ้านจ้า เกิดเอง ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ให้มันเดือดสุกก่อน สุดท้ายแล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วเพิ่มความเข้มข้น หรือว่าอ้วนตัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่อีกประมาณ 2 นาทีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกครั้ง ผ่านไปสักพักแล้วเรามาเปิดดูอีกครั้งนะคะ ว่าผักปังเราเริ่มยุบเริ่มสุกหรือยัง นี่จะหน้าตากำลังเดือดปุดๆเลย อ่อมหอยจุ๊บใส่ผักปังนะคะวันนี้ อ้าว เราก็จะไม่ให้ผักเราเปื่อยมากนะคะ ต่อไปเล็กก็จะใส่ข้าวคั่วเข้าไปเป็นอันดับสุดท้ายจ้า เพิ่มความหอมข้าวคั่วแล้วก็อ้วตัวนิดนึง นี่จ้ะใส่ลงไปเลย จะใส่อีกช้อนหนึ่งค่ะ เดือดเรียบร้อยแล้วก็ไปอันว่าสุกนะคะ ง่ายนิดเดียวเองอ่อมหอยของเราวันนี้ เมนูบ้านๆแซ่บๆ อ้าวพอแล้วชิมรสอีกรอบนึง หอมข้าวคั่วขนาดเลยพี่น้องเอ้ย รสชาติถูกปากถูกใจแล้วก็เป็นอันว่า เสร็จแล้วจ้า ปิดไฟได้เลย นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อ่อมหอยจุ๊บใส่ผักปังของเราวันนี้นะคะ เผ็ดนัวถูกใจมาก คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องตามเมนูตามใจเล็กได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย